พี่น้องศิลปินที่ไม่ได้มาร่วมงานในวันนี้นะครับ ท่านสามารถดูผ่าน Facebook นะครับ เรากำลังจะมีพิธีเปิด ที่ เป็นผลงานของพี่น้องทุกท่าน สี่ร้อย กว่าผลงานนะครับ วันนี้ถือว่าในประเทศไทย เรามีผลงานรวมกันที่ขัวศิลปะเชียงรายของเราเนี่ยเยอะมากที่สุดนะครับ ผมในฐานะเจ้าของบ้าน ในฐานะคนในพื้นที่นะครับ ขอต้อนรับพี่น้องศิลปินทุกคนที่อยู่ในพื้นที่นี้ แล้วก็ท่านที่ดูผ่านออนไลน์นะครับ นิทรรศการในครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะครับ ซึ่งปีที่แล้วเราก็มี วี ที อาร์ ให้ท่านได้ชมไปเมื่อสักครู่นะครับ ก็ได้รับความสนใจจากพี่น้องศิลปินที่ถนัดเทคนิคสีน้ำ ปีนี้ เรามี เรื่องใหม่ๆเข้ามาเราจึง ได้จัดเป็นระบบออนไลน์เพิ่มเข้ามานะครับ บางท่านไม่สามารถเดินทางมาร่วมได้กับเราที่นี้นะครับ ก็ก็ไม่เป็นไร ก็ถือว่าเป็น เราก็อยู่ในช่วงเหตุการณ์โควิดยังไม่ไม่ซาดีนะครับ เราก็ดูแบบนี้ก็ได้ผ่านแบบนี้ก็ได้ ซึ่งปีนี้ก็ก็แตกต่างกันออกไปนะครับ ผมถือโอกาสเป็นตัวแทนพี่น้องศิลปินทุกคนนะฮะที่แสดงงานร่วมกัน สี่ร้อย กว่าผลงานในวันนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวสักครู่เนี่ยเราจะนำผลงานของเราขึ้น Facebook ทั้งหมดเลยนะให้จบในภายในวันนี้เลย ทุกท่านสามารถดูผลงานของท่านได้นะครับ ก็ก็ถือว่าเป็นตัวแทนของพี่น้องศิลปินทุกท่าน และ กล่าว ขอบคุณที่นักท่องเที่ยวหรือผู้ที่สนใจงานศิลปะทุกท่านเข้ามาเยี่ยมชมผลงานของพวกเรานะครับ ให้ได้มากที่สุดณวันนี้เลยนะครับ ก็ตอนนี้ในสถานการณ์แบบนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติเดินทางมาร่วมในพิธีเปิดอันทรงเกียรติแห่งนี้นะครับ ขอขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ
เมินแล้วนะไม่ได้มา แล้วก็ไอ้โควิดโควิดเนี่ยนะนี่ก็ได้ปะกันทีเดียว เหมือนขนาดนะเอ่อ ดีใจที่พี่น้องเขาก็ยัง วาดรูปกันอยู่ นะ ที่จริงเนี่ยสีหน้าเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ รวดเร็วฉับพลัน พูดถึงแล้วมันต้องมีขึ้นอย่างสักอย่าง สีหน้า เหมือนการบันทึกการเดินทางของเขามวนมวน การฝึกทักษะของตัวเก่าเล่นเล่นมวนมวน ผมยังนึกว่าสีหน้าเนี่ยจริงๆเนี่ย มันเป็นของหากินง่าย ถ้าผมเป็นศิลปินสีหน้า ผมจะขายหมดขนาด ได้เลยนะ สีหน้าเนี่ยมันจริงๆมันได้ตังค์ง่าย สีหน้าเนี่ยมัน มันน่าจะ กล้าขายง่ายที่สุดเนาะ ผมเป็นศิลปินนักกล้า ผมมาเป็นศิลปินทุกอย่าง หรือศิลปินทุกอย่างเนี่ย มันก็เพ้อเจ้อเพ้อฝันไปกับความทุกอย่างของมัน มันจิตขึ้นหาตั้งหรือยังมันขึ้นอย่างเดียวว่า หาว่ารู้แล้วหาว่าใจ มันบอกตัวเก่านั่นว่า เพราะมันก็กิน พี่น้องเขาต้องคิดว่าเขาต้องกินเขาต้องใจ เขาต้องมีชีวิตที่ต้องต่อสู้ไหนจะลูกไหนจะเมียไหนจะทุกอย่าง ที่เขาเป็นศิลปินอาชีพก็ได้ เขาจะต้อง ได้ตังค์ นั่นคือหลักการสำคัญ แต่ศิลปินเขาเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย มันยังไม่ตังค์นะแต่มันสลิป มันสลิปมันก็ทำเป็นพยายามได้ตังค์ ดังนั้นมันก็เลยลำบากหน่อย อ่าผมว่ามันลำบากเพราะว่าพี่น้องเขาเนี่ยถ้าเขียนสีหน้าเนี่ย แต่ก่อนนี่นะ อาจารย์สวัสดิ์เขียนสีหน้าขาย ผมนำเอา ศิลปินชั้นนำของชาติตอนนั้น สิบสี่คน เพื่อเปลี่ยนหรือปฏิวัติ วงการ ราคาหูป ราคาหูปสมัยนั้นเนี่ยมัน หูปคนเท่าคนเขียนหูปสีหน้าหูปละสองพันสามพัน อาจารย์สวัสดิ์เขียนรูปสีหน้าสามพันบาทนะ ขายไม่ได้จะมาขายได้นะขายไม่ได้ ผมมานำสีหน้าของอาจารย์สวัสดิ์ เป็นสามหมื่นเลยอาจารย์สวัสดิ์บอกว่า เหลิมชัย ผมเนี่ยนะขายลูกเนี่ยสามพันยังขายไม่ได้เลยมันขายตั้งสามหมื่น มันจะไปขายได้ยังไง ผมบอกอาจารย์ อยู่เฉยๆรูปเขียนเนี่ยมันอยู่ที่ ใคร ใครเป็นคนขายต่างหาก รูปอาจารย์ดีอยู่แล้วแต่ใครขาย ดังนั้น อาจารย์สบายๆเดี๋ยวผมขึ้นราคาทุกคนขึ้นนิดเดียวขึ้นทุกคนขึ้นหมดเลยราคาขึ้นหมดทุกคน เพื่อทำให้วงการศิลปะตอนนั้นยุคสมัยนั้นน่ะ เงินมันสะพัดมากเงินมันเยอะ ช่วงชาติชายกำลังโอ้รุ่งเรืองมี กลุ่มคนเล่นรูปเข้ามาใหม่ๆเยอะแยะ ดังนั้นเราพัฒนาเพิ่มค่าของมัน ขึ้นไปเพื่อให้เหมาะกับสถานการณ์ถ้าขายถูกมันไม่ซื้อ ถ้าขายแพงมันจะซื้อ ดังนั้นเราก็เพิ่มราคาหมดเลย ก็ ขายได้หมดเลย ขายได้หมดเลย ทีนี้ณเวลานี้อ่ะ บ้านเมืองก็แย่ลงทุกอย่าง ถดถอยไปหมดคนซื้อหูมาห้ามเรื่องกึ๊ดปึ๊ดสีน้ำมันสีอะคริลิก มันกึ๊ดนะ ยากสีน้ำนี่ขายยากเพราะว่าสีน้ำเนี่ยมันเลือกมา เวลามันมันเลือกสีน้ำเขาจะหันเลยว่าถ้าบางคนไหนเขียนสีน้ำมีชื่อเสียง มันยังซื้ออยู่ แต่ถ้าสีน้ำปกติอ่ะ เฉยๆมันล้อความชอบมันมันไม่พอว่าสีน้ำเป็นพวก งานตกแต่ง สีน้ำมันคือว่าเออเป็นรูปเอาไว้ติดงามๆก็ได้ ดังนั้นวันนี้เนี่ยที่ผมหันเนี่ยสีหน้าของเขาเนี่ย ทำออนไลน์เนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญเลย เขาเหมือนต้องไปขึ้นนะเรื่องอะไรอย่างอาจารย์ เขาขึ้นว่า เขาได้วาดรูป แล้วขายได้ แต่เยอะพอ นอกนั้นเราไปขึ้นอย่างนั้น วาดรูปแล้วขายได้ ดังนั้นรูปวาด สีหน้า พูดถึงแล้ว ราคาเขาก็จะถูกกว่า สีอะคริลิกเขายกเว้นมีชื่อเสียง ถ้าในประเทศไทยเขาถึงแม้จะมีชื่อเสียงขนาดไหนก็ตามสีหน้าก็สู้เสียอะคริลิกได้อยู่ดี มันเป็นความเชื่อของ art collector หรือนักสะสม ดังนั้นนักสะสมของประเทศไทยจะมาเล่นอยู่สองอย่างหนึ่งคือ drawing บนกระดาษสองคือสีหน้า แต่ประเดี๋ยวมันเปลี่ยนละ drawing บนกระดาษสีชอล์กบนกระดาษ กาบของมันแป้งมันเจียจังเดียว แป้งกว่าสีหน้ามันเนาะ จักหมาก็มาเข้าใจกันว่ามันขึ้นอะไรอย่างของมัน มันจะได้ขึ้นว่า สีชอล์กบนกระดาษ เกยองบนกระดาษ นี่แป้งกว่าสีหน้าอยู่ มันจะได้ว่าสีหน้ามันก็แป้ง นะกับขึ้นของคนเล่นรูปในประเทศไทย แล้วมันเป็นที่มาตั้งเมินแล้ว จนเป็นเดียวนี่ยังเป็นยันอยู่ มันเห็นขึ้นว่าสีหน้าไม่ง่าย เชื่อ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  เสร็จแล้ว แต่มันขึ้นว่าสีหน้าเขาเขา ว่าจะเชื่อเชื่อแล้วเสร็จแล้ว มันฝึกฝนหนัก มันฝึกฝนหนัก แต่นั้นมันต้องมีทักษะมันต้องฝึกฝน ทีนี้คนเล่นรูปมันก็ไปพอดีครับ ยกเว้นคนเล่นรูปแต่แต่ มันก็ผสมเราว่ามันจะวัสดุอะไรอย่างไรจ้าแต่ว่าของดีมันเอาแต่นี่มือสีหน้าเขาเนี่ย หนักสมัครเล่นกับสีหน้ามันยังสีหน้าคนเขียนสีหน้านักก็เขียนหัวไป ทุกประเทศ เพราะสีหน้าเป็นสิ่งที่พกพาง่ายไปไหนต่อไหนเขียนรูปสีหน้าแต่สีหน้าเป็นสินค้าที่ราคาต่ำ มันก็เป็นเรื่องแปลก มีหลายคนที่เขียนสีหน้าพยายามตั้งราคาสูงก็มันก็ถึงขายยาก สีหน้าเขาก็ถึงก็ เขียนรูปสีหน้าแล้วแปลงเป็นล้านเลยนะ พ่อก็ได้ศิลปินระดับสูงสูงมัน มันถึงจะแปลง เนี่ยแต่ว่ามันก็ยากอยู่ผู้ข้ออย่างเทคนิคสีหน้า ดังนั้นพี่น้องที่เขียนสีหน้าเนี่ย งวดนี้เนี่ยผมว่ามันน่าตื่นเต้นที่สุดเพราะว่า ในอาร์ตบิทของเขาได้หันงานเทคนิคต่างๆมากมายผ่านไปอยู่ แล้ววันนี้เนี่ยมันเป็นการรวมสีหน้า ที่ มีผู้ติดตามอาร์ตบิทเขานักประเทศจากการขายออนไลน์ณเวลานี้สีหน้าของเขาเนี่ย จะเกิดความตื่นเต้นในวงการที่อาจจะทำให้ พลังของมันในการรวมตัวพลังของหมู่สี่ร้อยหรือคนสี่ร้อยหรืออะไรก็ตามที่มีจำนวนนัก ที่ลงไปแล้วเป็นเรื่องเดียวกันทั้งหมด มันย่อมส่งพลังต่อกับขึ้นของคนที่ ที่ซื้อ หรือคนที่เล่นรูปอย่างอื่น มันจะหันมาสนใจรูปนี้ ไม่ไม่ว่าจะพอผ่านไปทีนี้มันพอทั้งประเทศ มันหันอย่างหลากหลายแปลกเขามันจะซึมซับเข้าไปอยู่ใน ในคนที่มันเล่นรูปสีอื่นสีอะคริลิกสีน้ำมันมันก็อาจจะเกิดความ สนใจและโดยเฉพาะราคา สีหน้าและราคาออกง่ายกว่านี้นะบอกว่า จะได้ก็ถึงขายได้ ถ้าว่าแป้งลงไป เพราะสีหน้าเขาสามารถขายในราคา รับบักเกินหมื่นก็ได้สบายสบาย แต่ว่า เขาเร็วเขาสามารถเขียนวันหนึ่งได้เป็นสิบรูป บางคนเก่งเขียนเป็นเสา สบายสบาย ไอ้สีน้ำเขียนสามหูก็มีบางคนเก่งกว่านั้นเขียนเป็นสามสิบหูก็มี มันเขียนง่ายปั๊บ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 เลย ทีนี้เรื่องราคานี่เรื่องสำคัญเดี๋ยวนิตยามันก็มาเขียนสีน้ำตัวขายราคาเท่าไหร่เดียว นิดขายเท่าไหร่
แล้วแต่งานเจ้า
ราคาเอาไปเดียวนิดเท่าไหร่
ในงานนี่หกพันเจ้า
แน่ อันนั้นหกพันมันก็โอเคมันจิบแป้งแล้วจีว่าเขียนสีน้ำราคาสามหมื่นเนี่ย นี่หกพัน หลายคนก็เขียนในราคาเนี่ยส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ ดังนั้นนะวันนี้เนี่ยเชื่อว่า สีน้ำออนไลน์เนี่ย ของเขาจะขายดี เพราะว่ามันมันมันรวมกันมันเหมือนที่เขาขาย ขายทุกเทคนิคที่เขาผ่านมาเขาขายทุกเทคนิค แต่อันนี้เทคนิคเดียวมันยิ่งทรงพลังทำให้คนเนี่ยสนใจ อันนั้นหนึ่งผมเชื่อว่าคนเล่นหูที่เป็น art collector เล่นหูสีอื่น จะสนใจซื้อหู ของมือเขา และคนที่ ชอบหู แต่ผมมีตังค์นะแต่ชอบหูมันจะซื้อของเขา เพราะราคาสีน้ำแต่แต่แล้วการตั้งราคามันจะหันว่าขนาดนิตยาตั้งราคาหกพัน แต่ถ้าสีน้ำมันจะต้องมีสองพันสามพันสี่พันห้าพันหกพัน พวกเนี้ยจะขายได้ง่ายของที่มันเกินหนึ่งหมื่นบาทคิดว่าขายง่าย ถ้าสีน้ำเนี่ย เขาขายในราคา ราคาที่พอสมควร จะได้กระจังจะขายได้เหมือนอาทิตย์ออนไลน์ที่ ที่ผมขึ้นเนี่ย ผมบอกมันว่า บ่เกินสามหมื่น ราคาผมเอามาส่งมาขายเลยบ่เกินสามหมื่นส่งมา ก็ต่อ นี่ขาย จนเขียนมาตันเป็นร้อย เป็นร้อยได้เท่าไหร่ ช่วงเศรษฐกิจวันนี้เขาไปขายหูหูแล้วสามแสนที่ฝันจากหน้าขายได้ไม่ขายไม่ได้แต่สามารถเขียนหูขายได้เงินสามแสนสบายๆจากจำนวนหู ดังนั้นสีหน้าเหมือนกัน ถ้าในกรณีที่อาร์ติสเนี่ย ขายดี เขาต้องเขียนติ๊กๆเขียนติ๊กๆติ๊กๆส่งมาขายติ๊กๆส่งมาขายติ๊กๆแล้วเขาก็จะได้เงินหลายแสนบาท นี่คือสิ่งที่เป็นวิธีที่ง่ายที่สุด ทุกอย่างมันมีโอกาสพี่น้องเรา ทุกวิกฤตย่อมมีโอกาส นะดังนั้น โอกาสที่ดีที่สุดคนอยู่บ้านซื้อ พอออนไลน์เขาเราขายได้ ตอนที่ผมย่านั้น ขายได้แต่สี่ล้านบาท แล้วไปเดี๋ยวนี้ของเขาขายได้แต่ตอนหลังมาดิ แหมกี่ล้าน แหมสามล้าน สี่ล้าน เจ็ดห้าสี่ห้าหกเจ็ดล้าน สบายสบาย หวังว่าสีน้ำพี่น้องเขา จะขายได้เงินนะ ผมหวังว่าจะเลยนะ แล้วก็เชื่อมั่นว่า สีน้ำเนี่ย จะได้กระจาย นะเขาต้องรวมหัวกันแล้วก็ เอาช่วงเนี้ยเป็นช่วงเป็นโอกาสเพราะว่าเขาจะเดินมาพอหูเขาที่คนศิลปะเนี่ยเขาแสดงที่ไหนจะมีคนพอนั้น แต่ถ้าออนไลน์เนี่ย จะได้กระจาย ตึงพอนั้นและซื้อเลย แต่นั่นก็ขอพี่น้องเตรียมการแพ็กกิ้ง เตรียมรวยได้เลย เตรียมรวยแต่ที่ผมเชื่อว่าต้องพี่น้องต้องขายได้และขายได้นักเลยนะสำหรับบางคนเนี่ย อาจจะพัฒนาแล้วขายได้หนัก นะขอให้พี่น้องทุกคนจบดีและขอให้ได้สตังค์ นะ ได้สตังค์นักๆเป็นศิลปินมีสตังค์เต้า เนาะสาธุ คือรวยๆกันเด้อ
เรียนท่าน อาจารย์เฉลิมชัยนะคะ แล้วก็วันนี้จริงๆแล้วเนี่ยมีผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่าน ซึ่ง ก็ต้องขอขอบคุณนะคะที่ทุกท่านเนี่ยเข้ามา ช่วยร่วมมือกัน แล้วก็มาเจอกันในครั้งนี้ วันนี้เนี่ยจริงๆแล้วถือว่า ได้มาเจอสิ่งที่มีพลังมากที่สุดก็คือพลังของชุมชน พลังของท้องถิ่น พลังของคนรักศิลปะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นท่านทททนะคะ ท่านกรุณานะคะ กรุณา เตชาติวงศ์ณอยุธยา แล้วก็ท่าน จากมูลนิธิ เสมพิงพวงแก้ว คุณชัชวาลพิงพวงแก้วนะคะ ท่านหม่อมหลวงสุดาวดีเกรียงไกร แล้วก็ท่านนายกสมาคมขัวศิลปะนะคะ สุวิจัยป้อม ซึ่งตรงนี้เนี่ยจากการที่สำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยเนี่ยทำงานกันมาเนี่ยประมาณสิบกว่าปีนะคะ แล้วก็เห็นพัฒนาการของ ขัวศิลปะ โดยการที่มีอาจารย์เฉลิมชัยโฆษพิพัฒน์เป็นผู้ที่นำทีม ซึ่งเมื่อก่อนนี้จะมีอาจารย์ถวันท่านหนึ่งนะคะ ที่เป็นหลักให้ แต่ตอนนี้เนี่ย หลายปีผ่านไปเนี่ยความแข็งแรงของขัวศิลป์มีมากขึ้นเรื่อยๆ แม้ว่าสถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้นมาเนี่ยจะทำให้เราเองห่างกันไป แต่ ใจก็ไม่ได้ห่างกันเลย จริงๆวันนี้ที่ฉันดีใจที่ได้มายืนอยู่ตรงนี้ อาจจะบอกว่ามาเยี่ยมมาคารวะจะดีกว่า จะมาบอกว่าเป็นประธาน อันนี้อาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่นะคะ ก็ถือว่าทุกๆท่านที่อยู่ในที่นี้เป็นประธานร่วมกันจะดีกว่านะคะ งานที่ทางขัวศิลป์เสนอขึ้นมาเนี่ยเป็น New Normal ของงานศิลปะที่เกิดขึ้นจากพลังของท้องถิ่นโดยตรง ไม่ว่าจะเป็นการดึงเรื่องของออนไลน์เข้ามาใช้ การปรับเปลี่ยนวิธีการ การทำงานต่างๆ การที่จะขาย งานศิลปะซึ่งในภาวะนี้เนี่ยมันยากมากกับการที่จะขายงานเหล่านี้ แต่ตัวเลขที่ได้ยินจากอาจารย์สุวิทย์ นั่นบอกว่า มันไม่ใช่อุปสรรคเลย เราสามารถจะปรับเปลี่ยนวิธีการจากงานที่อาจจะดูแพงกลายเป็นงานที่เข้าถึงง่าย อันนี้ก็เป็นจุดที่ดี และเท่าที่ดิฉันรู้ก็คือว่าจาก เฟซบุ๊ก ต่างๆที่เป็นสื่อของทางขัวศิลป์เอง แค่เปิดบ้านศิลปินไปสี่หลัง สองแสนกว่าคน ตอนนี้เนี่ยจริงๆเท่าที่ทราบก็คือ หกสิบ กว่าหลังจากแผนที่ฉบับนี้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วดิฉันตอนแรกก็มองว่าทำไมถึงไม่ทำเป็นแอปพลิเคชันหรืออะไรต่างๆ แต่เท่าที่รู้ก็คือว่าอันนี้คือศูนย์รวมหัวใจของศิลปินทั้งหมด ที่คิดว่าทุกคนอยู่ในแผ่นเดียวกัน ในพื้นที่เดียวกัน และก็จะกลายเป็นข้อมูลหลักสำคัญในการที่จะทำให้ทุกๆคนไปหาพวกเราเจอนะคะ ดิฉันก็ได้ใช้แผ่นนี้เหมือนกัน ซึ่งจริงๆแผ่นนี้เกิดขึ้นจากความร่วมมือของศิลปินทุกท่านช่วยกันทำและอาจารย์สุวิทย์เองก็มุ่งมั่นที่จะทำข้อมูลต่างๆเหล่านี้กลายเป็นข้อมูลที่ดี ซึ่งหวังว่าท่านท่านรองทททท่านท่านผอทททช่วยกรุณาเอาไปขยายผล และทำให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเป็นจริงเป็นจัง เอ่ออย่างที่เราหวังว่าจะกลายเป็นเมืองศิลปะในอนาคตและตอนนี้เมืองศิลปะแห่งนี้ก็เติบโตด้วยศิลปินเต็มพื้นที่แล้วนะคะ แล้วก็จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นอีกมากมาย ฉันคิดว่างานวันนี้ที่มาเปิดตัวงาน สีน้ำเนี่ยเป็นแค่หนึ่ง เสี้ยวเดียวของงานทั้งหมดที่ขัวศิลป์และก็ศิลปินในพื้นที่นี้ทำก็หวังว่า ทุกๆท่านเองเนี่ยจะสู้ฟันฝ่าไปด้วยกัน แล้วก็เกิดสิ่งดีๆงามขึ้นในวงการศิลปะต่อเนื่องไป ก็ขอขอบพระคุณที่เชิญดิฉันมานะคะ ขอบพระคุณอาจารย์ มากๆค่ะ ก็ขอให้ทุกๆท่านประสบความสำเร็จ แล้วก็แข็งแรงนะคะ มีสุขภาพแข็งแรง พ้นจากโรคภัยโควิดต่างๆ ไปด้วยกันนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ